สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
ยังคงอยู่ในชุดเดิมนะคะ
จะเปลี่ยนด้าน
ใช่เพราะว่าหน้านี้ใส่ดีกว่า แต่ว่ามันก็จะเมื่อยนิดนึงเพราะมันไม่มีอะไรถือ
จริง
ต่อไปแล้วก็จะมาเราจะมาทำ react เพลง Beautiful Scar ของ
น้อง
เย้ก็ปล่อยมาตอนวันจันทร์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือวันพฤหัสเราไปทำเพื่อทำทำเพลงเพราะว่าเวลามีจำกัด <laughs> ไปกันเลย
จริง ไปดูกันเลย
อันนี้ก็เป็นของ eunsang feat woojin AB six ด้วย
อ๋อเหรอ
เป็น solo debut eunsang โตเป็นหนุ่มอ่ะ
เพิ่งรู้ว่ามี
เพิ่งรู้ว่า feat ใช่ไหม
คุณ เพิ่งมีรุ่นพี่รุ่นพี่ woojin โอ้โห
ลูกแบบออกจากอกไปแล้วอะ
จริงน้องมีความน้องจริงเอาจริงๆน้องหล่อมากหล่อมาก
หล่อมาก หล่อมาก
น้องหล่อมากในสายตาเราเราว่าน้องหล่อมาก
ถ้าดันดีๆอะรู้ว่าแบบไปได้เลยเพราะว่าเต้นเก่งด้วย
จริง
เสียงเล็กมากเลย
น้องอยู่แบบมีความโจ๊กเกอร์นิดนึงอะทำผมเขียวดูไหมโจ๊กเกอร์
ยังไงนะ โจ๊กเกอร์โชเกอร์
โอเคขอบคุณ
เป็นหนุ่มจังอะ
เออมีความแบบ
แบบสกาวะ
แดนเซอร์เยอะมากเยอะมาก
ขนมาทางค่าย
ข้างหลังคือเด็กฝึก
โอ้
แต่ใช้มุมนี้บ่อยจัง
พุดน้อยมึงเข้าใจ
เรียกได้ว่าถ่ายแค่สองที่ดีกว่า
สองโล <laughs> เท่านั้น
อ๋อสามแต่ว่ามุมนี้อาจจะเป็นมุมหล่อน้องหรือเปล่า
เอ้ยอันนั้นอะ อันที่เป็นชุดแบกหลังก็คือชุดที่เขาเอามาถ่ายเป็นแบบ
โปรโมทเหรอ
โซเออสภาพตามeunsangคือแบบผมแดงแดงแบบ
เออนิดนึงจะไม่ยอมให้ผมเสก
มาแล้ว
โห รุ่นพี่
<laughs> นึกถึงตอนที่แบบเปิดรูปใส่สูทอะแล้วแบบบางที
จริง อ้าวแม่โทรมา
แม่โทรมา
เหรอมาต่อกันเลย
นี่คือตอน woojin แล้วเนาะของตัวเองแหละ
อืมโอ้
ขอหน่อยเถอะ
แบบมีความหมั่นไส้ในเชิงเอ็นดู woojin อยู่
แบบรุ่นพี่อะ
เออ
นี่ตัวเองก็แบบเป็นแบบไอ้เต้าเล็กๆแต่เสียง
จริง
woojin แม่งโคตรแรปอะ
จริงจริงแบบเป็นแรปเปอร์ที่ชอบคนหนึ่งเออ
เป็นแรปที่ถูกต้องอะแบบ
จริงคือแบบทำได้ดีจริงเสียงแรปแม่งดีสัส
กับแบบแรปเปอร์รุ่นใหม่อะที่แบบเป็นเสียงแรปอะ เสียงน้องดีอ่ะ มันแบบมีความแบบโหยหวนอะ แบบ
อวยไม่ไหว
ดูออกเลยเหรอคะเนี่ย ว่าแบบเมน eunsang
เย่ย้ายโลแล้ว
ชอบนะอันที่แบบลอยอะลอยน้ำ
อืม
ใช่ลอยน้ำปะ
อ่าใช่
แต่เสียงไม่เหมือน eunsang เลย
เฮ้ยก็เหมือน น้องลองซินยอริต้าปะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ปะเอ้ยมันก็ดูคล้ายๆอยู่นะกูฟังเคยฟังอันนั้นแหละ
นี่คิดว่าแบบดูเสียงสูงกว่าปกติ
อืม
แต่ว่าน้องน้องค่อนข้างได้แบบท่อนแบบ
ยิ้มค่อน
ต่ำอะปกติไม่ค่อยได้เป็นคน
อ่า
high note อะ
เกี่ยวอะไรกับผีเสื้อแน่ๆ Beautiful Scar
โอ้ยสลิงก็มา ทำไมเป็นหนุ่มขนาดนี้วะเด็กสองพันสองอะ
จริง โหมหก โห
สองพันสองมาปลายปีอะตุลา เฮ้ย woojin เด่นอยู่นะเป็น feat ที่เด่น
จริง
แบบว่าที่ออกบ่อย อุ้ยช็อตนี้หล่ออันนี้ที่เพื่อนเราแบบแคปลงปะช็อตนั้นปะ
ว้าว อ่าใช่ เออลอยหน่อย
เหมือนทำพิธีปะ
เออดูหลอนๆดิ
Brand new music ยังยังไม่จบอีกนะ
จบแล้ว
จบแล้ว ทุกคน แต่ว่าเอิ่มจะบอกว่าเพลงอะฟังง่ายดีนะแบบว่าสามารถแบบทำทำไปได้ ทำตามได้แต่ว่าแอบรู้สึกว่าแบบเซตมันน้อยเกินไปหน่อยอะมันแบบ
จริงๆรู้สึกแบบจากฉากแบบว่า อยู่กับที่เกินไปแบบมีการใช้มุมเดิมๆบ่อย
รู้สึกว่าแบบ มีมีอยู่ไม่กี่ฉากอะหมายถึงว่ามีอยู่ไม่กี่ซีนอะแบบ
อืม แล้วแบบแบบน้องหัน
เซตเซตน้อยอะ
น้องหันด้านเนี่ยอยู่แบบหลายทีมากอะน่าจะแบบมีการเปลี่ยนหรือเล่นมุมกล้องที่ต่างไปอะไรเงี้ย
เออรู้สึก storyline มันแอบน้อยไป
จริง
นั่นแหละแต่ว่าแบบเอิ่มโดยรวมก็ดีนะแบบชอบที่เอา woojin มา
ใช่
feat อะใช้คนในค่ายมีประโยชน์อะแกไม่รู้ปะ เฮ้ยเป็นรองใช่ไหมก็แบบเอาแรปมาแบบ
อืม
แล้วแรปมันแบบดีอะ woojin มันก็แบบ
จริง ว่าไม่ได้
ใครจะใครจะเถียงเรื่องแรป
เออจริง
ได้ทุกคน สนับสนุนน้องๆเอิ่มน้อง eunsang ด้วยนะคะแบบกับ solo debut ในที่สุดน้องก็ได้เดย์
เย่
น้องได้เดย์ก่อนซอนโฮอีก
วาย
บาย
ไม่ได้วายซอนโฮนะวายอีพีแบบว่าเข้าใจป่ะไม่ได้วายแล้วซอนโฮแบบอยากให้น้องเดย์เหมือนกัน
ใช่บ๊ายบาย
บาย
습관처럼 매일 너를 찾아 이 미로도 어떤 데도 너의 세상을 어지럽힌 너. Such a beautiful scar.